กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ตำนานปูน้อยหนีบมือ อดีตนักร้องนักแสดงภาพยนตร์ชื่อดัง ผู้สร้างตำนานเพลงดัง เช่น ปูน้อยหนีบมือ หรือเสาเสาอย่าเว้าหลาย โอ้ยเจ็บ บ้านสาวโสด จ่ายตลาด เป็นต้น อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้โพสต์เล่าประวัติกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์และโพสต์ไว้อาลัย เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2516 ว่า เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการส่งดวงวิญญาณของพี่กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ไปสู่สวงสวรรค์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2566 ทุกอย่างเป็นไปแบบเรียบง่ายตามความปรารถนาของน้องสาว ทั้งๆที่เราไม่เห็นด้วย แต่เมื่อได้รับฟังเหตุผลที่เขาอธิบายก็ต้องยอมรับตามนั้น ถือว่าจบเส้นทางการเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สิ้นตำนานปูน้อยหนีบมือ ได้แต่ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนักร้องสาวกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์เธอเสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2566 เวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณ น้องสาวคือคุณพิษณี จันทรกรพิกุล ผู้เป็นญาติคนเดียวที่มีอยู่ได้นำร่างของพี่กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ไปทำการฌาปนกิจแบบเงียบๆแต่เพียงผู้เดียวที่วัดราชประคองธรรมบางใหญ่นนทบุรีเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2516 เวลา 14 นาฬิกาเธอเล่าให้ฟังด้วยความเศร้าว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจบางประการกับคนในวงการจึงได้ตัดสินใจเช่นนั้นเพียงแค่ให้พระภิกษุสงฆ์ได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาตามประเพณีเพื่อส่งดวงวิญญาณของพี่กิ่งดาวไปสู่สวงสวรรค์เท่านั้นก็พอแล้วผมได้ฟังก็ได้แต่อัดอั้นใจไม่อยากสืบสาวเรื่องราวต่อทุกอย่างจึงจบลงวันนี้ผมมีแต่เพียงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและเส้นทางการเข้ามาเป็นนักร้องของพี่กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์มาให้ทุกท่านได้ทราบกันแต่เพียงย่อๆนะครับกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ชื่อจริงว่ากัญญาจันทร์สวัสดิ์ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวิภาพรจันทร์สวัสดิ์เกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2494 ที่มักกะสันกรุงเทพเป็นบุตรของนายคนึงและนางกิมเฮียจันทร์สวัสดิ์มีพี่น้อง 9 คนเป็นชาย 2 เป็นหญิง 7 กัญญาจันทร์สวัสดิ์เป็นคนโตจบการศึกษาชั้นป.4 ที่โรงเรียนใกล้บ้านต่อมาครอบครัวได้ย้ายไปอยู่แถวคลองเตยเนื่องจากคุณพ่อทำงานอยู่ที่การท่าเรือคลองเตยตอนนั้นกัญญาอายุได้ 13-14 ปีแล้วก็ได้ช่วยพ่อแม่ทำงานไปด้วยโดยทำอยู่ที่โรงงานพิมพ์ผ้าซอยแสนสบายแถวพระราม 4 ยามว่างก็ร้องเพลงประกวดไปด้วยโดยใช้เพลงของผ่องศรีวรนุชเป็นหลักประเดิมประกวดครั้งแรกที่วัดคลองเตยปรากฏว่าได้รับรางวัลชนะเลิศหลังจากนั้นกัญญาก็เดินสายร้องเพลงประกวดล่ารางวัลจนได้รับรางวัลชนะเลิศมานับครั้งไม่ถ้วนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วย่านคลองเตยการเข้าสู่วงการเพลงคุณสนั่นเสาธงยุติธรรมคุณพ่อของหนึ่งจักรวาลซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเห็นว่ากัญญาร้องเพลงได้ไพเราะอยากจะส่งเสริมให้เป็นนักร้องจึงได้พาไปฝากให้เป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์แต่ช่วงนั้นนักร้องเต็มครูมงคลยังไม่รับจากนั้นคุณสนั่นก็พาไปฝากกับวงไวยพจน์เพชรสุพรรณในช่วงที่ตั้งวงใหม่ๆแต่หัวหน้าไวยพจน์ก็บอกให้รอไปก่อนในระหว่างที่รอนั้นครูฉลองการะเกดที่เคยแต่งเพลงให้ไวยพจน์ร้องดังหลายเพลงเห็นว่ากัญญาเป็นนักร้องเสียงดีและมีความตั้งใจไม่อยากให้เสียโอกาสจึงได้พาไปฝาก ให้เป็นนักร้องวงดนตรีพยงมุกดา กัญญาจึงโชคดีได้เป็นนักร้องประจำวงดนตรีของครูพยงมุกดาตั้งแต่บัดนั้น แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน เธอบอกว่าเพราะความกลัวครูพยงและความเกรงที่เป็นนักร้องใหม่ อยู่กับวงได้ไม่กี่เดือน เธอก็ลาออกกลับไปอยู่บ้าน โชคดีในช่วงนั้นวงดนตรีจิรบุตรของครูรังสรรค์จิรสุขกำลังรับสมัครนักร้อง กัญญาจึงไปสมัครลองดู ปรากฏว่าครูรังสรรค์รับไว้เป็นนักร้องในวง และตั้งชื่อนักร้องให้เธอว่ากิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ตั้งแต่บัดนั้น ในปี 2512 กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงเป็นอย่างมาก เมื่อครั้งมีการประชันวงดนตรีลูกทุ่งครั้งใหญ่ในงานวชิราวุธานุสรณ์ที่วังสรานรมเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2512 ซึ่งปรากฏว่าวงดนตรีจิรบุตรชนะเลิศประเภทนักร้องฝ่ายหญิง ซึ่งร้องโดยกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ในเพลงยอยศพระลอ กิ่งดาวจึงได้รับรางวัลดาวทองพระราชทาน เป็นเหรียญทองคำจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 สร้างความปลาบปลื้มให้กับเธอยิ่งนัก ในปีเดียวกันครูรังสรรค์จิรสุขก็ได้มอบโบนัสให้กับเธอ ด้วยการให้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงสิทธิหัวใจ แต่งโดยสรบุตรสัมพันธ์หรือดอยอินทนนท์ต่อมาก็ได้บันทึกเสียงอีกหลายเพลง แต่ยังไม่ดัง ในปี 2513 ครูสำริดศรีเผือกได้แต่งเพลงเซาเซาอย่าเว้าหลาย ให้ร้องบันทึกเสียง
อยู่กรุงเทพบ่เคยทาเล็บแดงแจ บ่ได้เคยพูดว่า คุณแม่ขาปูน้อยหนีบมือ
ปรากฏว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สร้างชื่อให้กับเธอเป็นอย่างมาก ทำให้ชื่อของกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งประเทศ วลีปูน้อยหนีบมือ กลายเป็นตำนานของวงการเพลงไทยลูกทุ่งมาจนบัดนี้ และเพลงเซาเซาอย่าเว้าหลาย ก็ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเพลงปูน้อยหนีบมือ ในปี 2513 ชรินทร์นันทนาครได้สร้างภาพยนตร์เรื่องรักเธอเสมอ ได้ตั้งใจเชิญนักร้องลูกทุ่งจากสปป.ลาวที่มีชื่อเสียงหอมฟุ้งไปทั่วประเทศไทยในขณะนั้น คือกอวิเศษเจ้าของเสียงเพลงไทยดำรำพันมาร่วมแสดงและร่วมร้องเพลงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย และจากความดังของเพลงเซาเซาอย่าเว้าหลายหรือปูน้อยหนีบมือทำให้ชรินทร์นันทนาครเชิญกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์มาร่วมแสดงและร่วมร้องเพลงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย นับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ โดยให้แสดงประกบคู่กับกอวิเศษ ยิ่งทำให้ทั้งกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์และกอวิเศษได้รับความนิยมจากทั้งแฟนเพลงและแฟนภาพยนตร์มากขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณหลังจากนั้นกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ได้รับเกียรติให้ร่วมร้องเพลงและแสดงภาพยนตร์เพลงอีกหลายเรื่อง เช่น บ้านสาวโสดของพงไทยภาพยนตร์ ธมนไพรของภูไทยภาพยนตร์ แม่สีไพรของแหลมทองภาพยนตร์ สุดที่รักของมนตรีการภาพยนตร์ ทุ่งเศรษฐีของสมนึกภาพยนตร์ ลานสาวกอดของสมนึกภาพยนตร์ โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องทุ่งเศรษฐีที่สร้างเรื่องโดยครูไพบูลย์บุตรขันเมื่อปี 2514 มีเพลงลูกทุ่งประกอบมากถึง 16 เพลง ครูไพบูลย์บรรจงสร้างให้กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์และรุ่งเพชรแหลมสิงห์มีบทบาทโดดเด่นที่สุด โดยกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์รับบทเป็นปูน้อยนาดี ส่วนรุ่งเพชรแหลมสิงห์รับบทเป็น รุ่งเพลงรักและทั้งสองคนก็ไม่ทำให้ครูไพบูลย์และแฟนภาพยนตร์ผิดหวังทั้งบทบาทการแสดงและการร้องเพลงของทั้งคู่ยังตราตรึงใจแฟนภาพยนตร์ไทยมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากที่เธอมีชื่อเสียงอยู่ในวงการภาพยนตร์เธอก็ได้ลาออกจากการเป็นนักร้องประจำวงดนตรีจิรบุตรมาเป็นนักร้องอิสระในยุคที่กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์มีชื่อเสียงโด่งดังมีครูเพลงอีกหลายท่านได้แต่งเพลงให้ร้องบันทึกเสียงต่อเนื่องกันมาอีกหลายเพลงเช่นเพลงบ้านสาวโสดใจตลาดโอ้ยเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี่
ฟื้นไม่กลัว
เสียงที่ร้องไห้ชักชอบเพียงใดสุดฝืนที่ฉันร้องไห้ใช่กลัวผัวฟื้นสมบัติจะคืนดังหวัง
วอนยมบาลประมูลใจตะวันตกดินดอกไม้บานที่อีสานคนลิ้นลวงตายเสียก็ดีผู้หญิงอย่างโง่นอนคนเดียวพรุ่งนี้ฉันจะกลับบ้านนอกเป็นต้น
คืนนี้ทั้งคืนฉันนอนสะอื้นอยู่ที่บางกอกเพราะฉันคิดถึงบ้านนอกถิ่นเดิมบ้านเกิดของฉัน อยากเป็นดารา มุ่งมาเพราะมีคนปั้น แต่แล้วชายผู้นั้น ก็ทำให้ฉันร้องไห้
ในยุคที่ออกมาเป็นนักร้องอิสระเธอก็รับเชิญไปร้องกับวงดนตรีทั่วไปบ้างร้องตามไนท์คลับบ้างซึ่งก็มีหลายแห่งด้วยกันเช่นสีดาคลับแถวถนนราชดำเนินออสการ์คลับแถวสุขุมวิทเป็นต้นจากนั้นเธอก็ไปร่วมเดินสายอยู่กับวงดนตรีจำปาทองของนายห้างประจวบจำปาทองเดินสายร้องเพลงอยู่กับวงนี้หลายปีก่อนจะออกมาร้องเพลงตามห้องอาหารอีกครั้งแล้วชื่อเสียงก็เริ่มเงียบหายไปหลังปี 2540 กิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ได้ปรากฏตัวในวงการอีกครั้งโดยเข้ามาเป็นคณะกรรมการบริหารชมรมอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยที่มีคุณสารกิจพนามงคลเป็นเลขาชมรมผู้เขียนเองก็มีโอกาสได้ไปร่วมเป็นคณะกรรมการด้วยร่วมทำงานให้กับชมรมอยู่หลายปีก่อนจะแยกย้ายกันออกมาแต่คุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ก็ยังมีงานรับเชิญร้องเพลงอยู่เรื่อยมาจากการช่วยเหลือของคุณสารกิจพนามงคลบ้างจากคุณภาวนาชบาไพรนักร้องรุ่นพี่บ้างต่อมาท่านก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์ใกล้ๆกับกรมประชาสัมพันธ์อยู่ที่นั่นหลายปีก่อนที่จะย้ายไปอยู่แถวดอนเมืองถนนวิภาวดี 33 อยู่ที่นั่นจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตก่อนเสียชีวิตประมาณ1ปีคุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ไปเป็นจิตอาสาร้องเพลงอยู่ที่วัดโบสถ์บนแถวบางกรวยในวันเสาร์อาทิตย์โดยมีดร.เตลานสิริคงสมจิตเป็นผู้ชักชวนให้ไปร้องและดูแลค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ท่านร้องเพลงเป็นจิตอาสาอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขจนกระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม ปี 2565 ดร.เตลานสิริได้ไปรับในเวลาประมาณ 7 นาฬิการออยู่หน้าบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่เห็นออกมาจึงเข้าไปดูเคาะประตูก็ไม่ตอบรับเห็นผิดสังเกตจึงบอกคนข้างห้องช่วยกันเปิดประตูเข้าไปพบคุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์นอนฟุบอยู่บนโถส้วมจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทหารอากาศทุ่งศรีกันดอนเมืองหมอตรวจพบว่าเส้นเลือดในสมองแตกจึงเตรียมผ่าตัดด่วนแต่เนื่องจากเครื่องมือไม่พอจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลทีมแพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพลได้ทำการผ่าตัดสมองเพื่อนำเลือดที่คั่งออกแต่บอกว่า 50-50 นะโอกาสที่ผู้ป่วยจะนิทราโดยไม่ฟื้นเป็นไปได้สูงทุกคนยอมรับทีมแพทย์จึงได้ทำการผ่าตัดจากนั้นคุณหมอก็เฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเวลาล่วงเลยไปเกือบเดือนท่านก็ยังไม่รู้สึกตัวพอมาถึงวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2565 แพทย์จึงส่งตัวกลับไปที่โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันเพื่อให้ทีมแพทย์ที่นั่นดูแลต่อโดยมีน้องสาวคือคุณพิษณีจันทรกรพิกุลซึ่งนามสกุลเดิมคือจันทร์สวัสดิ์คอยเฝ้าดูอาการและประสานงานกับหมอคุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์นอนให้หมอเฝ้าดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลในลักษณะไม่รู้สึกตัวเป็นเวลา 4 เดือนกว่าในที่สุดท่านก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2566 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาที่โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันดอนเมืองขณะอายุได้ 72 ปีน้องสาวได้นำศพของท่านตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชประคองธรรมตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีและทำการฌาปนกิจเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม ปี 2516 เวลา 14 นาฬิกาบัดนี้สิ้นตำนานปูน้อยหนีบมือเหลือไว้แต่เพียงเสียงเพลงที่ท่านร้องและผลงานที่ทำไว้ตลอดถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ในขณะมีชีวิตให้พวกเราและคนรุ่นหลังได้จดจำขอให้ดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติภพด้วยเถิดกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ลงชื่อสัมพันธ์พัทลุงขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงขอบคุณมากครับ